ต่อไปก็ ท่านเรวัตวิศรุเวชนะครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายแพทย์เรวัต วิสุทธิเวช สมาชิกแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ตามหนังสือที่นรศูนย์ห้าศูนย์สามทับ สามสี่แปดสี่สอง นั้นได้ระบุว่าคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติ ให้เสนอร่างพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการออกเสียงประชามติพศ ต่อรัฐสภา เป็นเรื่องด่วน ซึ่งเป็นร่างพระราชบัญญัติที่จะตราขึ้นเพื่อดำเนินการตามหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศ ในบันทึกวิเคราะห์สรุป ข้อหนึ่ง ระบุว่าร่างพระราชบัญญัตินี้เป็นกฎหมายในการดำเนินการ เพื่อการปฏิรูปประเทศให้การออกเสียงประชามติ เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ซึ่ง สอดคล้องกับมาตรา สองห้าแปด ข้อกด้านการเมืองวงเล็บหนึ่ง เรื่องนี้มันมีปัญหาอย่างนี้ครับท่านประธานครับ การให้ที่ประชุมรัฐสภานั้นเนี่ย พิจารณา มันเป็นเรื่องชอบหรือไม่ครับ เพราะว่าในยติของท่านไพบูลย์ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ หน้าสามข้อสามนั้นได้อ้างถึง รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหก ท่านประธานครับ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบหกบัญญัติไว้ว่ายังไงครับ บัญญัติไว้ว่าในกรณีที่มีเหตุอันสมควร คณะรัฐมนตรี จะขอให้มีการออกเสียงประชามติในเรื่องใด อันไม่ใช่เรื่องที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือเรื่องที่เกี่ยวกับตัวบุคคล หรือ คณะบุคคลใดก็ได้ ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ สรุปว่าร่างพรบเนี่ย ควรจะอ้างรัฐธรรมนูญมาตราใดกันแน่ครับ ถ้าอ้างมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหก ก็ควรจะพิจารณาทีละสภา แต่ถ้าท่านอ้างมาตราสองห้าแปดข้อกด้านการเมืองวงเล็บหนึ่ง คำถามคืออันนี้มันจะเป็นการบายพาสไหมครับ ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย กำลังจะใช้อภินิหารทางกฎหมายหรือไม่ครับ ท่านประธานครับ ยังมีประเด็นต่อเนื่อง มีประเด็นต่อไปอย่างนี้นะครับ ในมาตราสองห้าแปดข้อค ด้านกฎหมายเนี่ย วงเล็บหนึ่งบัญญัติไว้อย่างนี้ครับว่า มีกลไกให้ดำเนินการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบหรือข้อบังคับต่างๆแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าถ้ายึดแนวทางตามร่างพรบ การออกเสียงประชามติฉบับนี้ ต่อไปเนี่ย การปรับปรุงกฎหมายก็ดีกฎระเบียบหรือข้อบังคับต่างๆก็ดี ก็ต้องเข้าที่ประชุมรัฐสภาทั้งหมด ต้องเสนอเข้าที่ประชุมรัฐสภาทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องเข้าสภาผู้แทนก่อนแล้วจึงเสนอวุฒิสภาต่อไปเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างพรบการออกเสียงประชามติฉบับนี้เนี่ย จะเป็นต้นแบบแห่งความวุ่นวายในการตรากฎหมายของฝ่ายนิติบัญญัติหรือไม่ครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ